Honda จะยกเลิกการผลิตไปแล้ว ไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน กิโลนั่นเอง มีกล้องมองหลังให้ มีเซ็นเซอร์หลังให้ เบาะหนังปุ่ม Push Start Smart Entry Paddle Shift ให้ แล้วก็มี Cruise Control ให้ด้วย
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ โชว์รูมรถมือสอง พร้อมศูนย์บริการนะครับ วันนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆมาเห็นรถหนึ่งคันที่เป็นรถที่ผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ราคาขึ้นนะครับ ราคาขึ้นเนี่ยเพื่อนๆจะเคยได้ยินมาบ้างเกี่ยวกับพระหรือว่านาฬิกานะครับกับรถเพื่อนๆอาจจะได้ยินน้อยมาก แต่ผมบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งโมเดลที่เป็นรถจะเป็นรถสะสมแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้นะครับกับคันนี้เลยครับนี่ Honda Jazz นะครับ GK นะครับปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็นตัว SV นะครับ Honda จะยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นโมเดลสุดท้ายแล้วนะครับ เขาจะใช้เป็นตัว City Hatchback แทน ไม่อยากให้พลาดเลยนะ ใครที่หา Jazz อยู่นะครับ โดยเฉพาะคันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าคันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นสี limited จะมีเฉพาะในตัวท็อปที่เป็นตัว SV ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน กิโลนั่นเองนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ บอกเลยว่าวิ่งโคตรน้อยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งที่เขาให้มารอบคันกับในส่วนของตัวออปชั่นภายในเบาะหนังสีดำด้วยเนี่ย ก็ยิ่งเสริมให้รถคันนี้น่าเก็บมากขึ้น เพราะว่าตัวมันเองก็ limited อยู่แล้ว เช่นเคยนะครับ ใครที่หารถโดยเน้นที่ราคาเป็นหลักนะครับ ไม่สนใจสภาพผมแนะนำข้ามคลิปนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่มองหารถที่สภาพเป็นหลัก อยากใช้ยาวๆนะครับ ดูคลิปนี้ต่อไม่พลาดแน่นอนครับ ก็ดีไซน์ด้านหน้านะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของแจ๊สเขาอยู่เลยนะครับ แต่ว่าความเด่นนิดนึงของคันนี้คือพอเป็นตัว SV สีเหลืองเนี่ย เวลามันตัดกันในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เป็นสี high gloss สีดำเนี่ย รถมันเด่นขึ้นมากๆเลยนะครับ ไม่เหมือนพวกสีเงินตัดแล้วอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขามีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าด้านหน้านะพิเศษกว่าตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นหรือตัวกลางนะครับ ก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ reflector นะครับ คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ไม่แตกลายงา ไม่เหลืองใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ยังไม่มี daytime running light ให้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต่อมากระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็น high gloss ครับ โอ้ดูสภาพกระจังครับ ถือว่าดีอยู่นะครับ มีขนแมวบ้างเล็กน้อยนะครับตามการใช้งาน แต่ว่าไม่มีร่องรอยของการแตกหรือสะเก็ดหินใดๆเข้าทั้งสิ้นนะครับ ต่อมาในส่วนของไฟหน้าด้านขวานะครับ ตัวโคมไฟเนี่ยยังชัดอยู่เลยเห็นไหมชัดเจนนะครับ ไม่แตกลายงา ไม่เหลืองนะครับ สภาพถือว่าดีอยู่นะครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ รถคันนี้เรียนตามตรงว่ามีเก็บสีมาบ้างบางชิ้นนะครับ แล้วก็ขัดสีมาให้นะครับ แต่เพื่อสบายใจได้เรื่องชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อนะครับ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ช่องลมนี่เป็นรังผึ้งหมดนะเห็นไหมสภาพรังผึ้งมันดีมากๆ พวกนี้เราไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้ว ดูสภาพสปอตไลท์เป๊ะนะครับ สวยงามครับ ตัวรังผึ้งพลาสติกชิ้นนี้ สวยงามเลยนะครับ กับสีเหลืองนวลๆแบบนี้ ขับไปผมบอกว่าคันนี้ผู้หญิงใช้เนี่ยเด่นมากจะดูดีมากๆเลย ด้านข้างคันนี้จะเด่นกว่ารถตัว Honda Jazz ทั่วไปเพราะว่าเขามีสเกิร์ตมาให้แล้วสำหรับตัว เอส วี นะครับ อ่า นี่สเกิร์ตรอบคันมาแล้วนะครับ ตัวล้อนะครับเด่นมากๆเลยนะครับ เป็นล้อ ห้า ก้านคู่มีเฉพาะในตัวท็อปนะครับ two-tone ปัดเงานะครับ แล้วก็ข้างในเป็นสี gun metallic นะครับ ก็ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น ต่อมาส่วนของยางนะครับ ยางเป็นยางติดรถมาเป็น หนึ่งแปดห้า ห้าห้า ขอบ สิบหก นะครับ คันนี้เป็นยางปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ดอกยางยังได้อยู่ครับ แต่ว่ายางอาจจะแข็งนิดหน่อยนะครับ ก็ขับยังนุ่มอยู่นะครับ ก็ยังใช้สักปีหนึ่งผมว่ายังพอขับได้นะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ นี่ซุ้มล้อแห้งๆเลยเห็นไหม สีเนี่ยคือเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีรอยเคาะใดทั้งสิ้น ต่อมาตัวกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับ ก็เพิ่มความหรูหราให้กับรถมากขึ้น ภาษีหมดหมดไปแล้วนะจริงๆ ภาษีคันนี้โชคดีเลยนะครับ เราจะต่อให้เป็นธันวาหกห้าเลยนะครับ ก็เอาว่าเพื่อนๆใช้บิกปีกว่าๆเลย คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ต่อนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ดูน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายครับ เดิมครับ ไม่มีร่องรอยการถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอแงะกระดูกงูดูครับ ดูครับ เม็ดสปอตสวยงามนะครับ ชัดเจนครับ เม็ดสปอตสวยงามชัดเจนนะครับอ่าดูกรอนประตูนิดนึงครับ ไม่มีร่องรอยการขัดนะครับ นี่สติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับ สวยงามเห็นไหมครับ ไม่มีการแกะหรือสีพ่นแลบเข้าไปนะครับ ดูเพจครับ เพจอันนี้เห็นไหมหมุดเดิมนะครับ ไม่ได้ย้ำใหม่นะครับ แล้วก็ตัวเพจนี่ไม่มียับเลยนะครับ เดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็เลขชัดซีลงท้ายด้วย หนึ่งร้อยสี่ห้าห้า เลขสวยด้วยนะครับ เลขเครื่อง สองสองห้าสอง นะครับ อ่า อันนี้ก็เพจสวยงามนะครับ ต่อในส่วนของน็อตประตูด้านหลังซ้ายนะครับ นี่ครับ เดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะไม่เป็นสนิมนะครับ ต่อครับ โอ้โห มันสวยจริงนะ เสียดายมากเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไม Honda ถึงเลิกผลิตตัวนี้ไปนะครับ ดูครับ น็อต โทษนะครับ เม็ดสปอตชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม นี่ครับ โอ้โห ฝุ่นเยอะนิดนึง เม็ดสปอตคมสวยงามนะครับ อ่า สติ๊กเกอร์นี่ยังอยู่เห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์โรงงานนี้ยังอยู่เลยนะครับ ดูล้อหลังนิดนึงครับ ล้อหลังด้านซ้ายนะครับ โอ้โห ล้อหลังนี่สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการเบียดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ยางมายาง Bridgestone ปีสองพันสิบหกนะครับ ก็ดอกยังลึกอยู่นะครับ แต่ก็แข็งนิดนึงนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนี่แห้งมากครับ เห็นไหมครับ สีเดิมโรงงานจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปสังเกตดูได้นะครับ เดิมแน่นอนสวยงามพลาสติกพลาสติกนี่สวยงามเลยนะครับ กระจกนี่ Honda ยังอยู่นะครับโชว์นิดนึงนะครับ เคาะบางๆใสๆสวยๆกับสีเหลืองๆแบบนี้ ไม่น่าพลาด ผมบอกเลยว่าไม่น่าพลาด ผมได้มาน้อยมากเลยนะสำหรับตัว Honda Jazz สีเหลืองนะ ขาวดำในตลาดมีเยอะ แต่ว่าเหลืองนี่น้อยมากครับ ความพิเศษของตัว เอส วี เนี่ยข้อแรกก่อนเลยนะครับ โชว์นิดนึงครับ ในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ อันนี้มาจากโรงงานให้เลยนะครับ ก็เพิ่มความเด่นให้กับรถมากขึ้นเลยนะครับ ข้ามไปข้างบนนิดนึงนะครับ ก็เป็นในส่วนของเสาอากาศยังธรรมดาอยู่ มีในส่วนของตัว ไล่ฝ้าให้แล้วนะครับนอกนั้นท้ายเนี่ยไฟท้ายก็โดดเด่นอยู่แล้วไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วเห็นไหมครับ โอ้โหดูสภาพโคมสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับส่วนดีไซน์โดยรวมเนี่ยเพื่อนๆก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวท้ายตัดแบบนี้อยู่แล้วเดี๋ยวมาไล่สภาพมันต่อดีกว่านะครับสภาพในส่วนของตัวไฟหลังด้านซ้ายนะครับดูครับโคมสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยการแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าทับที่ไฟทับทิมสวยงามนะครับตัวคิ้วโครเมียมเส้นที่วิ่งตรงกลางเนี่ยสภาพดีอยู่นะครับโครเมียมไม่มีร่อนไม่มีแตกไม่มีพองนะครับด้านขวานะครับนี่ครับโคมไฟสวยงามอยู่นะครับ แอล อี ดี นี่ยังชัดเจนอยู่เลยนะครับทั้งสองฝั่ง ส่วนของกันชนนะครับพวกกันชนต่างๆนี่สภาพดีนะครับเรามีเก็บสีมาให้บางชิ้นแล้วก็มีขัดสีมานะครับเพราะฉะนั้นรถตอนนี้สีสวยแน่นอนตรงฝาท้ายนะครับอันนี้ได้เป็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้วนะครับอ่ากดปั๊บเห็นไหมเปิดละห้องเก็บสัมภาระของ Honda Jazz นะครับก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วด้านหลังนะครับจุถือว่าใช้ได้นะครับค่อนข้างกว้างนะครับกว้างแล้วก็ลึกระดับหนึ่งวางของกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้หนึ่งใบสบายๆนะครับใบเล็กๆผมว่าสองใบเบียดๆสบายๆมันก็ค่อนข้างสูงนะครับตัวเบาะเนี่ยพับได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ด้วยนะครับนี่พับให้ดูนะครับ เห็นไหมครับอ่าข้อดีของเขาเนี่ยคือเวลาพับเนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะมันลาด พอมันลาดปุ๊บเนี่ยมันเก็บของได้เยอะขึ้นจุมากขึ้นบางทีอ่ะบางรุ่นมันจะเป็น step ขึ้นมานะครับอันนี้สามารถวางของแบบเลียดๆเวลาอ่าวางของชิ้นยาวๆอย่างเงี้ย ผมให้ดูนะ เห็นปะ มันเป็น step เดียวกันแต่ถ้ามันสูงขึ้นมาบางทีมันวางของไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับอันนี้เจ้าของรักมากเห็นว่ามีแผ่นกันรอยด้วยเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกนิดนึงนะครับจะได้ดูด้านท้ายต่อนะครับโอเค อ่ะมาดูสภาพกันหน่อยดีกว่านะครับคันนี้ไมล์สี่หมื่นสี่พันนะครับขอดูสภาพพรมครับ พรมนี่บอกเลยว่าเป๊ะมากนะครับเพราะว่ามีแผ่นกันรอยเจ้าของรักมากเห็นไหม แล้วก็ส่วนที่ผมให้ดูบ่อยๆก็คือส่วนพลาสติกชิ้นนี้นะครับนี่มีร่องรอยนิดหน่อยครับแต่นอกนั้นก็เดิมๆนะครับเห็นไหม นิดเดียวครับพรมนี่โอ้โหดูพรมด้านข้างนี่ดิ เป๊ะมากนะครับก็คือรถคันนี้ไม่ได้ใส่ของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอธิบายง่ายๆนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีดูอุปกรณ์ครบไหม โฟมครบเลยนะครับแม่แรงนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ประแจต่างๆนะครับ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตแงะนิดนึงนะครับกลัวหักยางอะไหล่อยู่ครบนะครับดูพื้นยางอะไหล่ครับ สภาพดีมากเห็นไหมครับอ่านี่เดิมๆสีเดิมๆนะครับดู sealer ครับ เดิมแน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยการเจาะติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นไม่มีร่องรอยการเบียดใดๆทั้งสิ้นนะครับโอ้โหโคมนี่ยังเป๊ะเงาอยู่เลยนะครับยางยาง Bridgestone ปี สองพันสิบหก นะครับดอกยังลึกอยู่จริงๆนะแต่ว่าโอเคยางอาจจะแข็งหน่อยแล้วนะครับวิ่งหกเดือนหนึ่งปีสบายๆนะครับดูซุ้มล้อครับความแห้งเดิมครับเห็นไหมครับ ไม่มีสนิมไม่มีร่องรอยการเคาะใดๆทั้งสิ้นนะครับรถไม่ได้ลุยน้ำหรือว่าไม่ได้ใช้ในพื้นที่ที่ลำบากแน่นอนนะครับแล้วไมล์สี่หมื่นสี่พันเนี่ยมันน้อยจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างต่ออ่ะดูนี่ก่อนนะครับกรประตูหลังด้านขวาขวานะครับเห็นไหมนี่ mark นี่ mark โรงงานเห็นไหมครับ ยังอยู่ครบแน่นอนนะครับดูโครงสร้างครับ โหฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับอ่าดูครับเดิมนะครับเห็นไหมครับเม็ดสปอตสวยงามนะครับ ด้านนี้ครับโหเม็ดสปอต สวยงามนะครับ โอเคดูกรอนประตูดูจากฝั่งนี้ดีกว่านะครับกรอนประตู กรอนประตูหลังขวานะครับอ่าดูจากมุมนี้ดีกว่าครับ เดิมนะครับไม่มีร่องรอยการถอดนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูต่อเลยครับ นี่ครับน็อตประตูนะครับไม่มีร่องรอยถอด mark โรงงานยังอยู่ครับสติ๊กเกอร์ลมยางเป๊ะนะครับอยู่แน่นอนนะครับโครงสร้างครับ มุมนี้นะครับอ่าดูครับแกะเลยครับ สวยงามนะครับเมสปอตสวยงามอ่ะดูตรงนี้อีกนิดนึงครับ สวยงามนะครับเดิมๆนะครับกรอนประตูหน้าก็ครับน็อตประตูหน้าฝั่งขวานะครับ เดิมสวยงามแน่นอนนะครับคันนี้ล้อหน้าฝั่งขวานี่มีร่องรอยการเบียดมันนิดๆหน่อยๆนะครับนอกนั้นก็คือเดิมนะครับซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อนี่แห้งมากนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่ครับที่บอกระบบ smart key ถือกุญแจเฉยนะครับหรืออยู่ในกระเป๋าก็ได้นะครับมือสอดครับ ปิดเห็นไหมครับเปิดแล้วครับ นะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรามากขึ้นเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับชึ่งเลยนะครับเร่งให้ดูนะครับโอ้โห ตีนต้นดีแน่นอนนะครับรอบนี้แบบปื๊ดๆเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz GK นะครับเข้ามาพร้อมเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซี นะครับ iVTEC นะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด speed เลยนะครับซึ่งเกียร์ ซี วี ที เนี่ย smooth อยู่แล้วนะครับและเกียร์เจ็ด speed เนี่ยจะทำให้เราเหยียบคันเร่งแล้วรอยต่อของเกียร์เนี่ย น้อยมากๆเลยรวมถึงประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอัตราเร่งดีด้วยสำหรับเกียร์ที่ถี่ขึ้นนะครับโอเคมาดูสภาพเครื่องกันต่อฟังเสียงเครื่องนิดนึงครับ โอ้โหเสียงเครื่องเนี่ยดีมากเดินนิ่งมากไม่มีเสียงข้อเสียงก้านหรือเสียงแปลกใดออกมาทั้งสิ้นเลยนะครับมาดูตัวเครื่องนิดนึงครับอ๋อดู mark โรงงานครับเห็นไหมครับยังอยู่นะครับ mark โรงงานพวกนี้นะครับอยู่ครบอ่า mark โรงงานนะครับพวกนี้อยู่ครบแล้วดูความแห้งของเครื่องครับดูค่อนข้างง่ายครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นตามฝาวาล์วหรือว่าตามเสื้อสูบด้านล่างนะครับไม่มีเยิ้มเลยถ้าเยิ้มไม่เห็นแน่นอนนะครับแล้วก็พลาสส่งพลาสติกเนี่ยดูดิ โอ้โหแบบสภาพมันดีนะครับไม่กรอบไม่ขาวนะครับไม่เสื่อมดูครับตามท่อยาง mark โรงงานเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับนี่ ในส่วนของนี่ท่อครับ ท่อยางระบบน้ำหล่อเย็นนะครับโหสภาพนี่ถือว่าดีมากเครื่องยนต์เครื่องยนต์นี่เดินเรียบนิ่งเลยนะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับนี่ sealer นี่ชัดเจนนะครับรูกลมนะครับนี่จิกเข้าอยู่นะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ในส่วนของตัวเอ่อตัว VIN number นะครับอยู่ครบนะครับหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่ห้าห้าถ้าใครจำได้นะครับเลขถังนะครับดูก่อนดูในส่วนของน็อตฝาหน้าฝั่งซ้าย เดิมนะครับไม่มีร่องรอยการขันนะครับดูฝั่งขวาต่อครับ เดิมนะครับไม่มีร่องรอยการขันนะครับต่อมาในส่วนของโครงสร้างนะครับอ่าดูนี่ก่อนได้นะครับน็อตแก้มฝั่งขวานะครับเดิมนะครับดูเบ้าโช้คครับ แห้งๆเลยเห็นไหม sealer นี่คมกริบเลยนะครับ ด้านแผงบนนี่ดูง่ายนะครับอ่าดูไล่ดูตรงนี้ครับดูคันบนหม้อน้ำครับเม็ดสปอตนี่ชัดเจนนะครับไฟหน้าเห็นไหมครับน็อตไม่รอดการถอดนะครับดูครับเม็ดสปอตชัดเจนชัดเจนชัดเจนนะครับรูกลมตรงนี้นี่กลมดิกเลยนะครับดูครับชิ้นนี้นะครับอ่าเม็ดสปอตชัดเจนนะครับไล่มาที่ฝั่งนี้ครับดูไฟหน้าดูแก้มครับไม่เคยถอดนะครับแก้มไม่เคยถอดนะครับอ่าโครงสร้างนี่ดูเบ้าโช้คนิดนึง เห็นไหมแห้งๆสวยงามนะครับ ห้องเครื่องนี่ไมล์สี่หมื่นสี่นี่บอกเลยว่ากริปจริงเสียงคงเสียงเครื่องนี่นิ่งมากเร่งมีขึ้นเลยนะครับก็คันนี้ใช้ไปสบายๆเลยนะครับกับไมล์เท่านี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ภายใน Honda Jazz แล้วนะครับก็ การดีไซน์ตกแต่งเขาจะใช้สีโทนดำเป็นหลักเลยนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะตัดพวกสีเงินนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ถือว่าดูสปอร์ตดีนะครับวัสดุบางชิ้นก็ ให้ดูดูดีนะครับอย่างตัวเนี้ย ตัวในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยเขาให้เป็นแบบวัสดุ high gloss นะครับก็ถือว่าทำให้รถมันดูแพงขึ้นในส่วนการนั่งนะครับก็ headroom เหลือๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ การนั่งเบาะตัวเบาะผมถือว่ากระชับดี นะครับฐานเบาะตัวนี้ อาจจะแคบนิดนึงอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับสำหรับคนตัวใหญ่แต่ถ้าคนตัวเล็กอย่างผมนั่งสบายนะครับปีกเบาะนี่ก็กระชับดีคันนี้ได้เป็นเบาะหนังแท้นะครับอันนี้มาจากโรงงานนะครับก็ได้สีดำด้วยก็ถือว่าดูสปอร์ตดูไฮโซดีนะครับสำหรับตัวเบาะหนังเพิ่มไม่เพราะปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็นเบาะผ้านะครับดูแล้วสายยากแต่ว่าตัวเบาะนี่ยังเป็นเบาะปรับ manual อยู่นะครับก็กระจกบานหน้า บานใหญ่มากครับลาดชันนะครับมองเห็นวิสัยทัศน์ดีมากนะครับรถจะเตี้ยนิดนึงนะครับกระจกมองข้างบานกลางๆนะครับก็มองชัดเจนดีต่อครับในส่วนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับ ยู ที เอ็ม ขึ้นรูปนะครับก็มี multifunction ให้ด้านซ้ายเป็นควบคุมระบบ Entertainment นะครับด้านขวาอันนี้จะเป็นในส่วนของ Cruise Control ตัวนี้มี Cruise Control ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ปรับตรงนี้เลยก็ถือว่าไฮโซนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวรับสายวางสายตัววิทยุนะครับรวมถึงนี่ Paddle Shift ให้ด้วยสำหรับตัวท็อปนะครับนี่ Paddle Shift ที่พวงมาลัยเลยนะครับในส่วนพวงมาลัยนะครับโอ้โหดูสภาพพวงมาลัยครับลายนี่ยังชัดเจนอยู่เลยเห็นไหม รถจะไปนานมันจะลายจะหายนะครับแล้วก็จะเงานะครับนี่พวงมาลัยนี่ยังด้านๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโลโก้ Honda ที่ชอบสึกกันบ่อยๆนะครับคันนี้ดูโลโก้ดิชัดเจนมองว่าเป็นแบบเรืองแสงสามวงนะครับซึ่งผมชอบนะครับเขาใช้ระหว่างอนาล็อกผสมด้วยดิจิตอลนะครับเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ด้านซ้ายเป็นในส่วนของรอบนะครับเร่งโชว์นิดนึง โอ้โหดูครับ ใช้ได้นะครับดูรอบเดินเบานิ่งไหมครับเห็นไหมครับ รถนิ่งๆกริบเลยนะครับรอบไม่มีสั่นเลยนะครับตรงกลางเป็นในส่วนของความเร็วนะครับความเร็วซึ่งแสงสีฟ้าเขาก็ดูสวยดีนะครับด้านขวาเป็นในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนะครับ เอ็ม ไอ ดี ก็โชว์สถานะต่างๆของรถนี่ครับดูไมล์ครับ สี่หมื่นห้าพัน กิโลคันนี้แท้แน่นอนรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับอันนี้ไมล์เดิมๆเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นในส่วนของตัวเกจน้ำมันนะครับเป็นดิจิตอลแล้วนะครับตัวแดชบอร์ดด้านหน้าสวยดีนะครับคันนี้เป็น แอร์แบ็ก สองใบนะครับแล้วก็แดชบอร์ดนี่เป็นวัสดุพลาสติกนะครับผสมกับในส่วนของตัววัสดุนี้เป็น soft touch นะครับก็ก็ดูดีนะครับดูในส่วนของสีเงินตรงนี้ครับ โอ้โหแบบชัดเจนเลยนะครับ ถ้ารถใช้ไปนานมันจะแบบเลอะมั่งหรือว่าถลอกบ้างนะครับ ช่องแอร์ ต่อครับในส่วนของตัวกลางนะครับ หน้าจอนี่อันนี้ตัวท็อป หน้าจอนี่เป็น touch screen เรียบร้อยแล้ว ผมกดปุ่มผมไปดูเห็นไหมครับ นี่หน้าจอเป็น touch screen แล้วนะครับ แล้วก็วัสดุ high gloss ตรงนี้เพิ่มความหรูหราให้กับรถมากขึ้นดูสภาพ high gloss ครับ โอ้สภาพถือว่าดีนะครับ ไม่มีถลอก หรือว่าไม่มีร่องรอยของความเสียหายใดทั้งสิ้นเลยนะครับ หน้าจอ touch screen ครับ เชื่อมต่อกับในส่วนของตัวโทรศัพท์ นี่เห็นไหมครับ ต่อเรียบร้อยนะครับอันนี้อจากมือถือผมเลย แล้วอันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ โชว์ที่จอเลยนะครับ นี่ลองดูครับ นี่นะครับ แล้วก็ปรับระดับได้ด้วยสามระดับนะครับ นี่ครับ มุมแคบลงนะครับ อันนี้มุมกว้างนะครับ แล้วก็นี่มุมมุมแบบดีบมากๆเลยดูด้านล่างมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ตอนสองแอร์นะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ นี่ปรับความเย็นได้นะครับ ปรับลมได้นะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็อันนี้ก็ดูแพงขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าจอควบคุมต่างๆนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตรงกลางนะครับ มี ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ขึ้นจอได้นะครับ แล้วก็มีต่อบลูทูธอันนี้ชาร์จไฟได้นะครับ รวมถึง power outlet ให้ หนึ่ง จุดนะครับ อันนี้เขาก็เริ่มทันสมัยมีให้นะครับ มีที่วางแก้ว สอง จุด เก็บของ หนึ่ง จุด ดูหัวเกียร์ครับ โอ้โห ไมล์สี่หมื่นห้าพัน หัวเกียร์โคตรสวยครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ไม่มีสึกเลยนะครับ ไม่เงานะครับ นี่สภาพดีมาก ไม่ถลอกเลย อันนี้เป็นปุ่ม push start นะครับ ลืมพูดไปนิดนึง เห็นไหมครับ ดูสภาพปุ่มครับ เป๊ะตัวอักษรนี่ไม่เลือนเลย เห็นไหมครับ นี่กุญแจผมวางอยู่นี่นะครับ รถสตาร์ทอยู่ตอนนี้นะครับ เบรกเบรกมือยังเป็นเบรกมือ manual อยู่ อ่า ตรงกลางนะครับ ช่องเก็บเก๊ะ ก็ต้องบอกว่า ผมว่ามันก็เล็กนะครับ เก็บของ <laughs> ก็เก็บของนิดหน่อยนะครับ ขอย้อนมาดูสภาพเบาะนิดนึง ดูเบาะหนังสีดำดิ อันนี้เดิมโรงงานนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ โอ้โห ดูสภาพเบาะ เป๊ะมากเลยนะครับ เนี่ย ดูเบาะไม่มีย่นไม่มีขาด ด้านข้างนะครับ ขอโชว์นิดนึง อันนี้มีที่วางแก้วให้ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับคนขับนะครับ บางทีกินน้ำก็วางตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ปุ่ม Econ Mode นะครับ โหมดขับขี่การประหยัดนะครับ อันนี้ก็มีฟังก์ชันใช้งานนะครับ กด วี เอส เอ on off นะครับ ด้านอยู่ด้านขวามือนะครับ ดูเบาะคนขับนิดนึงครับ ขอขยับนิดนึง โห ดูสภาพเบาะครับ โอ้โห ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ในของสภาพเบาะนะครับ ดูบันไดขึ้นครับ ดูตรงนี้ครับ ผมชอบดูบ่อยๆครับ รถจะใช้งานหนักๆเนี่ย รับรองว่าบันไดเนี่ยมีรอยเยินแน่นอนนะครับ เนี่ยมันจะถลอกถลอก อันนี้นี่ลายหนังนี่ชัดเจนเลยนะครับ ถือว่าเจ้าของดูแลดีครับ ในส่วนของดีไซน์ของแผงประตูนะครับ เขาใช้โทนสีดำเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินนิดหน่อยนะครับ วัสดุที่เป็นสีเงินนะครับ มือเปิดนี่ยังเป็นพลาสติก พ่นสีเงินอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นโครเมียมนิดนึงนะครับ รถตัวนี้ ต่อครับในส่วนของตัวกระจกข้างเป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นลงออโต้เปิดปิด ขึ้นลงออโต้หนึ่งบานนะครับ สภาพก็ดูปุ่มครับ ชัดเจนเห็นไหมครับ ใช้ไปเรื่อยๆปุ่มพวกนี้จะหายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพลาสติกชิ้นนี้ครับ เดิมๆเลยเห็นไหมครับไม่มีถลงถลอกเลยนะครับที่พักแขนนะครับ โอ้โหสภาพดีมากพลาสติกชิ้นนี้เห็นไหมครับกระจกมองหลังนะครับเป็นแบบ manual นะครับยังไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัตินะครับต่อส่วนของผ้าหลังคาครับคันนี้นะครับก็นิดนึงนะครับมีเจิมมาให้แล้วนะครับเพราะนั้นคันนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าขับสบายใจแน่นอนนะครับแต่ว่าผ้าหลังคาส่วนอื่นเนี่ยถือว่าสภาพดีนะครับถ้าไม่เลอะไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่เป็นขุยเห็นไหมครับที่บังแดดนะครับอันนี้ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับมีกระจกให้ยังไม่มีไฟนะครับอันนี้ไฟหัวเก๋งนะครับใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ยังไม่มีกระจกนะครับสำหรับที่บังแดดด้านข้างซ้ายมือของคนนั่ง อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของคู่มือแล้ว book service พร้อมๆกันเลยนะครับคู่มือใช้รถนะครับอันนี้ในส่วนของ เอ่อ สมุด warranty นะครับแล้วก็นี้คู่มือการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว book service นี่ไม่เห็นนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวนี้รถออนไลน์หมดแล้วนะครับลูกค้าสามารถเช็คออนไลน์ได้ไม่ต้องห่วงนะครับขอเลขถังเราไปก็ได้ครับใครอยากได้คันนี้ขอเลขตัวถังไปครับเช็คฮอนด้าได้เลยนะครับสบายใจได้ครับรถเข้าศูนย์ตลอดป้ายแดงตอนนี้เขาจัดเนี่ยเขาจัดกับกรุงศรีนะครับในส่วนของไฟแนนซ์แล้วก็ออกมาแล้วก็มารีไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งนะครับมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับดู book ได้นะครับคันนี้ ตอนนี้ผมอยู่เบาะแถวสองของ Honda Jazz นะครับโดยรวมครับการนั่งก็ถือว่า legroom พอได้นะครับ ในส่วนของตัว headroom เหลือนะครับก็ถือว่าสูงอยู่นะครับในส่วนของเบาะนะครับตัวเบาะก็อาจจะฐานเบาะจะสั้นไปนิดนึงนะครับเห็นร่องขาที่ผมเหลือไหมครับมันจะทำให้เรานั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นักนะครับส่วนพนักพิงก็ สูงระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าดีคือมีหมอนตรงนี้ให้เห็นไหมมันปรับได้สองระดับนะครับความกว้างนะครับก็คนตัวใหญ่สองคนผมว่านั่งได้ครับสี่คนสบายๆห้าคนนี้อาจจะอึดอัดนิดนึงนี่เบาะหนังสีดำนะครับโอ้โหดูสภาพครับไม่มีถลอกนะครับไม่ยับไม่ย่นใดทั้งสิ้นแล้วก็ส่วนผ้าหลังคาผ้าหลังคานี่ด้านหน้าติดเจิมนิดนึงครับแต่ด้านหลังถือว่าสภาพดีเป็นไงเพื่อนๆ Honda Jazz คันนี้ครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบหก ตัวท็อปตัวนี้สีเหลืองเนี่ยมันเด่นจริงนะครับเพราะในตลาดหาน้อยมากนะครับแล้วไมล์แค่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือวิ่งน้อยมากเป็นรถป้ายแดงมือเดียวรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ออปชั่นหรือว่าตัวที่ให้มาสำหรับ เอส วี เนี่ยภายนอกเด่นด้วยสเกิร์ตกับสปอยเลอร์รวมถึงภายในนะครับมีกล้องมองหลังให้มีเซ็นเซอร์หลังให้เบาะเป็นเบาะหนังแล้วเพิ่มความหรูหรานะครับปุ่ม Push Start Smart Entry นะครับมี Paddle Shift ให้แล้วก็มี Cruise Control ให้ด้วยนะครับออปชั่นถือว่าเต็มๆสำหรับรถเก๋งไซส์เล็กแบบนี้มีโอกาสราคาขึ้นนะครับเพราะของหายากของเสริมนี้เริ่มหายากมากขึ้นเรื่อยๆราคาคันนี้นะครับออกห้าง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราขายเพียงนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับลดไปเลยครับเหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนประมาณ เก้าพัน ไปปลายๆสำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะครับก็สามารถที่จะจองออนไลน์เข้ามาได้นะครับแล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ไปจัดไฟแนนซ์ถึง ท่านที่หน้าบ้านเลยไม่ต้องห่วงเรื่องระยะทางนะครับท่านอยู่เชียงรายสตูลยะลาสงขลาขอนแก่นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมีเจ้าที่ไฟแนนซ์จัดถึงหน้าบ้านท่านเลยรวมถึงบริการส่งรถถึงหน้าบ้านด้วยเพราะนั้นเพื่อนๆสบายใจในเรื่องระยะทางนะครับส่วนสภาพรถก็อย่างที่เห็นนะครับเอาช่างมาดูวิดีโอนี้ก็จบแล้วของจริงรับรองว่าตรงปกแน่นอนเพื่อนๆที่มีรถ Honda Jazz สวยๆ GK แบบนี้ใหม่น้อยๆนะครับติดต่อเข้ามานะครับเรารับซื้อนะครับรับรองราคาดีถึงใจแน่นอนนะครับแล้วก็บริการดูถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะครับหรืออยากเช็คราคาเข้าเนี่ย add ไลน์มานะครับไลน์ add ก็ได้ครับอ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับแล้วก็ส่งรูปเข้ามาก่อนครับเราประเมินราคาเบื้องต้นให้ท่านได้เลยนะครับหรือใครที่อยากดูรถตัวจริงนะครับสามารถมาดูได้ที่โชว์รูมเราทุกวันนะครับใครอยู่ใกล้กรุงเทพก็ดูที่สาขาแพร่กษาก็ได้นะครับหรือที่สาขาสำนักงานใหญ่นะครับที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีได้เช่นเดียวกันนะครับดูได้ทุกวันนะครับติดต่อตามด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมฝากเพื่อนช่วยกดติดตามทุกช่องทางของ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า ไลน์ แอดนะครับวันนี้ผมเจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ